เราอยากจะให้รูปมันดู
สูงกว่าปกติอะ
<laughs>
<laughs> คือสูงกว่าความเป็นจริง แต่ว่าไม่ได้หลอกนะคือ
หลอก
<laughs>
ถ้าตามบัตรประชาชนจริงๆแล้วอะ
นับสูง153
ฮ่าเฮ้ย แต่ว่าถ้าใครถามก็ 158 <laughs> ถ้าเป็นแบบเดียวกันคือของจีอะโอ้เป็นเฟดเป็นเฟดทุกคนนี่
แต่ว่าในวงการ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
Welcome to NubNub Channel วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวปราณบุรีนะครับ ที่เป็นคลิปที่ไม่ได้เกี่ยวกับปราณบุรีเลยทั้งสิ้น ก็คือเราจะพาทุกคนมาสอนถ่ายรูป นี่คือเป็นสิ่งที่ทุกคน request
อย่าเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าแชร์แล้วกัน
แชร์วิธีการถ่ายรูปของจีกับนับ ซึ่งคน request ผ่านนับมาเยอะมากว่าพี่นับถ่ายรูปยังไงให้ดูธรรมชาติ ถ่ายรูปยังไงให้ดูสูง
คือไม่คนถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายยังไงคือด้วยความที่นับว่าสูงไม่ถึง160แต่ในรูปอะนับสูงแบบ107 108อะไรอย่างเงี้ยก็คือสูงมากแล้วทั้งหมดทั้งมวลนับใช้ iPhone ถ่ายทั้งนั้นเลยคือนับไม่ได้ใช้กล้องวันนี้นับก็เลยจะมาแชร์วิธีการถ่ายรูปที่เป็นสไตล์เราแล้วกันเนอะยูเนาะก็คือไม่ใช่ว่าจะมาสอนว่าแบบกล้องตัวนี้เลนส์อะไรใช้ F อะไรใช้คืออันนั้นเราไม่รู้แต่ว่าเราจะใช้ iPhone กันง่ายๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะมาแชร์ก็คือจะเป็นการแบบโพสท่าในสไตล์นับซึ่งไม่ใช่การโพสแบบโพสจ๋าๆบิดเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่านับเวลาโพสเราได้ท่าที่ออกมาธรรมชาติมันยังไงแสงมันยังไงวิธีการถ่ายยังไงให้ดู170เนาะเดี๋ยวขอรีดผ้าก่อนรีดกระโปรงก่อน
แล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้คุณนับเขาก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
คืออย่างแรกเลยวันนี้นะว่าจะพาทุกคนมาลองถ่ายรูปเน้นหลักๆคือเป็นการถ่ายรูปจาก iPhone ลง IG เพราะอันนี้คนขอมาผ่านทาง IG เยอะมาก
ซึ่ง iPhone ที่จะใช้จะเป็น iPhone ของจิซึ่งเป็น iPhone XS เพราะว่าอย่างที่นับเคยพูดไว้คลิปก่อนๆหรืออะไรเงี้ยคือใหญ่
ค่ะ แต่พูดไว้ทุกช่องทางเลยเว้ยว่า iPhone XS สวยกว่า iPhone 11 Pro Max แล้วนับก็ใช้ iPhone จีถ่ายตลอดสีมันจะมีความนวลมากกว่าโอเควันนี้เราก็จะใช้
ถูกต้อง
iPhone XS ถ่ายกันนะคะซึ่งอย่างแรกเลยในการที่จะใช้
ครับ
iPhone ถ่ายแล้วก็เอาไปลง IG คือมีใครรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเฟรมที่เราถ่ายรูปที่เป็น photo เนี้ยที่เป็นแคมราปกติกดเข้าไปแคมราเนี้ย
ใน Camera เฟรมกล้องมันจะเป็น4:3 แต่ว่าเฟรม IG มันจะเป็น5:4 ซึ่ง
ซึ่งมันไม่เท่ากัน
ภาพที่ถ่ายมามันจะยาวกว่านิดหน่อย
ใช่ภาพในจาก iPhone อ่ะจะยาวกว่าเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือจะต้องเผื่อเรื่องของความสูงไว้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เผื่อเลยแล้วเอามาลง IG บางทีมันทำให้กินบนกินล่างเข้ามาแล้วตัวเราอ่ะจะไม่ได้ระยะที่เราหวังไว้อันนี้คือข้อแรกเลยที่ต้องรู้ข้อที่2มาเดี๋ยวเราจะเริ่มลุยในการลองถ่ายรูปกันนะคะสำหรับคนที่สูงไม่ถึง160หรืออาจจะ160นิดๆแล้วอยากจะให้รูปมันดู
สูงกว่าปกติอะ
<laughs>
<laughs> คือสูงกว่าความเป็นจริง แต่ว่าไม่ได้หลอกนะคือ
หลอกกันชัดๆเลยแหละของนับนะเพราะว่าในรูปนับสูงมากไม่มีใครเชื่อเลยว่าจริงๆแล้วอะถ้าตามบัตรประชาชนจริงๆแล้วอะ
นับสูง153
เฮ้ยถ้าตามบัตรประชาชน155แต่ว่าถ้าใครถามก็158
155 แต่ว่าในวงการ ก็คือ158นะทุกคน
เออประมาณนั้นแหละไปเดี๋ยวจะเริ่มแรกนะคะ
อ่ะไม่เสียเวลาจะได้ไปดูกันไป
รอบนี้พาทุกคนมาถ่ายที่ทะเลนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือใส่เป็นเสื้อยืดกระโปรงพลิ้วๆแล้วก็รองเท้าผ้าใบเป็น feel ชิลๆเพราะว่าใส่บิกินี่ก็คงจะไม่ไหวมันก็จะลำบากเกินไปหน่อยอ่ะมาเดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปกันตรงนี้เลยแล้วก็ให้ดูกันไปทีละข้อทีละข้อไปเลยนะคะเริ่มแรกคือเรื่องของส่วนสูงอย่างนับไม่ได้สูงมากแต่อ่ะยืนตรงๆให้ดูเลยคือนับอะเตี้ยกว่าเขาเยอะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือถ้าเราเตี้ยแล้วเขาอะสูงวิธีการถือกล้องของเขาอะจะถือสูงเท่าระดับสายตาเขาไม่ได้อันนี้คือสำคัญมากถ้าถือเท่าระดับสายตาของเขาอะจะกลายเป็นมุมกดของเราทันทีแต่ถ้าสมมติว่าเขาถือระดับไหล่เราเขาต้องถือระดับนี้มันถึงจะกลายเป็นมุมของเราเป็นระยะของเราที่ทำให้เราไม่ดูเป็นมุมกดนะคะ
ใช่ ถูก
อ่ะมาเริ่มจากอันดับแรกเลยนะคะถ้าจีสูงกว่านับเยอะมากเขาจะต้องย่อถ่ายแล้วให้กล้องอยู่ในระดับแค่แบบตรงกลางตัวนับอย่าสูงหรือต่ำเกินไปนะคะโอเคมาเริ่ม
เดี๋ยวจะ record ผ่านในนี้นะคือจะเปรียบเทียบให้ดูมี3 position position แรกคือเหลือล่างเยอะเหลือล่างเยอะเหลือล่าง
ทุเรศมากอะเหลือล่างเยอะ
เหลือล่างเยอะโอเคคราวนี้จะเป็น part ที่นับอยู่กลางๆนะ
กลางอยู่ทำให้ดูกลางนะ
กลาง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 
กลางกลางเนี่ยก็คือการที่ยังเหลือล่างอยู่
ปึ๊บ คือล่างกับบนจะเหลือพอๆกันคราวนี้จีจะดันขึ้นสูงที่สุดใกล้ๆกับด้านล่างแต่คราวนี้มันมี trick นิดนึงก็คือเราจะทะแยงกล้องขึ้นนิดเดียวนะถ้าทะแยงเยอะทุกอย่างมันจะบิดเบี้ยวไปหมดถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นประมาณ โอเคอยู่มาดู
โอเค อันเนี้ยคือเป็นแค่องศาของการแบบมุมกล้องเนอะดึงลงดึงขึ้นหรือว่าเป็นแบบเนี้ยอันนี้กดอันนี้90 องศา แต่ถ้าอยากให้สูงก็คือแค่แหงนขึ้นให้มันเสยนิดนึง จริงอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของแค่มุมกล้อง อันเนี้ยทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็ไปลองใช้ดูได้ ให้มัน match กับตัวเอง คืออย่างรูปเมื่อกี้นับสูงเวอร์190ซึ่งบางทีอ่ะนับก็อาจจะบอกสิว่าเฮ้ยอันเนี้ยสูงไปไม่เอาไม่ต้องเสยขนาดนี้
ไม่นี่ไง
แล้วก็ถ่ายใหม่ให้มันดูไม่สูงขนาดนั้นอะไรแบบนี้
จะลองให้นับถ่ายจีให้ดูก็ได้คือจีสูง
อ่ะมา
177 นะทุกคนแล้วเดี๋ยวลองให้นับเป็นมุมกดดูจีก็เตี้ยได้
โอเคโอเค โอเคเรามาดูจิกันสำหรับคุณเรียวจินะคะถ้าเป็นแบบเดียวกันคือของจิอ่ะโอ้เป็นเปรตเป็นเปรตทุกคนนี่คือการงัดขึ้นนะนี่คือนะแบบเชิดกล้องขึ้นเงี้ยเห็นปะอันเนี้ยคือเป็นเปรตบอกเลยลองแต่ถ้าของจิมันก็จะอยู่ประมาณแค่เนี้ยก็พอคือจริงๆแล้วนับจะบอกว่าหลักๆอ่ะส่วนตัวนับอ่ะทุกคนเห็นเส้นขอบฟ้าไหมเส้นขอบฟ้าเส้นเนี้ยนี่คือเส้นขอบฟ้า นับจะชอบให้เส้นขอบฟ้าอยู่ที่เอว แล้วมันจะดูเป็น position ที่แบบพอดี แต่ถ้าสมมติเส้นขอบฟ้าอยู่ที่หัว อันเนี้ยดูเตี้ยเนี่ยแค่เปลี่ยน เส้นขอบฟ้าให้ลงมา ที่เอว แล้วก็เท้าใกล้ๆพื้นอยู่ลองก้าวเดินมา
เท่ป่ะเท่ป่ะ มีรถมา
ไปไปนับก็จะถอยตามเขา
ไม่มีรถมาโอเคนี่คือจบ lesson 1นะทุกคนหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนดูสูงขึ้นได้แล้วก็ ผอมเพรียวต่อไปจะไปเป็นหลักสูตรของการโพสธรรมชาติของนับเงินคือเราจะไม่ได้โพสแบบไหน
คือมันจะมีท่าอยู่มันจะมีท่าโพสแบบไหนที่เรียกว่าเป็นการอ๋อเป็นการโพสจริงจังคือนับอาจจะเป็นคนไม่โพสแบบเอาเท้าจิกพื้นอย่างนี้นับอาจจะไม่โพสแบบนี้คือถ้าไปดูใน IG จะไม่เห็นเลยที่นับทำท่าแบบเนี้ยแต่นับจะเป็นการขยับร่างกายไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรก็ต้องมีเมมกล้องเยอะนิดนึงในการที่จะให้เขาอะ
ตัว
รัวๆๆๆๆแล้วเราก็จะขยับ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 ไปอ่ะลองดู
ใช่ใช่ โอเค ซึ่งคราวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นฝั่งนับบ้างเนาะเราจะเก็บเป็นฝั่งนางแบบโอเคทุกคนคราวนี้จะเป็นหลักสูตรที่2แต่เราจะเอาหลักสูตรแรกมาผสมผสานนะ
จริงๆอะตรงนี้ดีกว่าไป
ไปไหน
เอ๊ะตั้งกล้องตรงนี้ไง
อุ๊ยตกใจ
ไปนะคะ
โอเคทุกคนคราวนี้ก็เป็นตาจีนะเพราะว่านับได้รูปไปแล้วจีก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันสวยว่ะก็เลยอยากให้นับ
แต่อยู่ใส่รองเท้าแตะอ่ะ
ไม่เป็นไรเราอยู่ทะเล
โอเคโอเคเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นที่เป็นการถ่ายอัดวิดีโอแล้วก็มีภาพแวบแวบแวบคือจิเขาอัดวิดีโอไปด้วยแล้วเขาก็
แต๊ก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 
snap รูปไปด้วยนะคะ
เพื่อที่จะได้ pop up ให้ทุกคนเห็นนะว่า
เดี๋ยวงงว่าทำไมมันถึงเป็นแบบภาพแวบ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 
ไม่งงหรอกมั้งคนเรา
เอ้าไม่แน่
ใช้ iPhone ก็ไม่น่าจะงงนะโอเค
ไม่แน่ไม่แน่
โอเคตาจีตาจีตาจีเดี๋ยวจีจะโพสต์แบบว่าแบบที่นับทำบ้าง
แล้วป๊อปรูปอย่างเดียวได้ปะหรือว่า
ป๊อปรูปอย่างเดียวได้
ไม่เอาวิดีโอนะ
ถอดรองเท้าด้วย
บอกว่าเลิกใจ โอ้ยเหนื่อยอ่ะทุกคนอีกเรื่องนึงที่นับเกือบลืมบอกค่ะเวลาถ่ายทะเลนะคะจำเป็นเลยที่จะต้องให้สกายไลน์เป็นเส้นตรงไม่งั้นมันจะดูเบี้ยวๆไปหมดเลย
โอเคคราวนี้เราเดินกลับเข้าบ้านกันนะทุกคน
นับจะบอกว่าวิธีการโพสท่าของนับจริงๆไม่มีอะไรมากคือขยับร่างกายไปมาขยับแขนขยับขาเดินเดินวนอยู่ตรงนั้นอ่ะเดินไปเดินกลับก้าวขาเยอะๆหรือแบบว่ายกแขนยกไม้ยกมือจับแว่นหัวเราะเองคนเดียวคืออะไรก็ตามที่เป็นการแบบว่าขยับเล็กๆน้อยๆที่ไม่ต้องคิดเยอะว่าเราจะแบบว่าจิกเท้าหรือยื่นเท้าหรือเอามือมาจับตรงนี้ดีตรงไหนดีไม่ต้องคือขยับไปเรื่อยๆเลยอยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้นนั่นคือทริคของการถ่ายรูปของนับแต่ว่าก็ต้องร่วมด้วยกับการที่ คนกดชัตเตอร์กดรัวทีเนี้ยเราก็จะได้มาเป็นร้อยรูปเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็มาคัดมันก็จะมาลำบากตอนหลังที่จะต้องมาคัดรูปที่เราชอบเพราะมันอาจจะมีหลายรูปมากที่เราชอบแล้วเราก็จะได้ลงเป็นอัลบั้มเป็น swipe swipe ไปนะคะก็ประมาณนี้แล้วตอนเนี้ยนับอะพอดีนับตั้ง story IG มีแบบว่าตั้ง Q&A แล้วก็มีคนขอให้สอนวิธีการแต่งรูปย้อนแสงหน่อยที่นับถ่ายบังเอิญแสงมันไม่ดีนะคะแต่ว่ารูปที่นับป๊อปไปก็คือนับอะไม่ได้แต่งรูปเลยเพราะว่าอยากตั้งใจจะมาแชร์วิธีการถ่ายรูปให้ดูสูงแล้วก็วิธีการโพสเฉยๆแต่คลิปต่อไปนับจะเอารูปที่ถ่ายวันนี้ไปแต่งรูปให้ทุกคนดูละกันว่ารูปมืดๆแบบนั้นน่ะนับใช้วิธีแต่งประมาณไหนรวมถึงรูปอื่นๆนับแต่งอะไรยังไงบ้างเพราะว่านับเคยทำคลิปแต่งรูปไปเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้เราก็มาอัปเดตกันอีกทีละกันเนอะว่าช่วงนี้นับอินกับรูปสีประมาณไหนโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
วันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง
โธ่ทำเป็นอยากจะพูดเดี๋ยวจีพูดเองเมื่อกี้นะบอกเดี๋ยวจีพูดเองสุดท้ายก็มาเปิดโพยนะ
แล้วจีได้รู้ปะ
จ้ะ นับกดไปพันรูปบอกเลยดูดิรัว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 เยอะมาก
โอเคคราวนี้เราเดินกลับเข้าบ้านกันนะทุกคน
อ๋อแต่แสงไม่ดีนี่หว่า อ่ะปะ